เมื่อกี้ทีเด็ดเลยนะ <laughs> นะ off record ไป <laughs> เอาจริง จริงไหม คือสิ่งสำคัญของการ why I join ของของสิ่งสำคัญของการสปอนเซอร์มันคือพลัง มันไม่ได้อยู่ที่เทคนิค ไม่งั้นนะ ถามว่าทำไมคนบางคนที่เข้ามาเดือนสองเดือนแรกโดยที่ยังไม่ได้รู้อะไรเยอะใน แอมเวย์ ทำไมถึงสปอนเซอร์คนเข้ามาได้เยอะมาก เพราะพลังมันเยอะ ความเชื่อมันเยอะ เทคนิคอะมันน้อย แต่บางครั้งเนี่ยพอเราเรียนไปเรื่อยๆเรียนเรียนเยอะ เทคนิคเยอะแต่ความเชื่อดันน้อย มันสวนทางกัน วันนี้โจทย์ของเราคือเราจะทำยังไงให้ วันนี้ในขณะที่เราเก่งขึ้นฉลาดขึ้นความสามารถดีขึ้น เทคนิคเยอะขึ้น แต่ความเชื่อเราเยอะขึ้น เนี่ยคือสิ่งสำคัญมากๆ ข้อเสียของคนแอมเวย์คืออะไรรู้ไหม คือการที่พอเราวันแรกที่เราเข้ามาในธุรกิจเราไม่รู้จักใครเลย เรามาด้วยความฝันของเราอ่ะ ดังนั้นน่ะความเชื่อเราเยอะมาก แต่พอเราอยู่ไปนานๆเราเจอเพื่อนเราเจอคนนู้นเร็วคนนี้ช้า เราเริ่มเอาตัวเองไปจัดไปเทียบกับคนอื่นครับ พอเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเราเลยรู้สึกว่าเราเร็วเราช้า ความเชื่อเรามันก็เราก็เลยลดลง ความเชื่อเรามันไม่ได้ลดลงตามยอดตามอะไรเลย มันลดลงตามตามที่เราดันเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ ดังนั้นวันนี้สิ่งสำคัญคือทำไมผมถึงคุยเรื่องนี้ ผมต้องการให้เราเนี่ยมาเรียนหัวข้อนี้ด้วยความเชื่อ เพราะถ้าเราเรียนบนบนไม่ใช้ความเชื่อเรียน แล้วเราเราใช้เวลาสองเดือนสุดท้ายของปีบัญชี ในการทำด้วยความรู้สึกที่ว่ามันไม่ถึงแล้ว มันก็จะคือนึกออกไหมอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เลยอะเมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตเรามีสิทธิ์ได้ตรงเนี้ยอ่ะผมผมผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะ เอาให้เห็นภาพง่ายๆเลย วันนี้ใครมีลูกบ้างยกมือให้ดูหน่อย ใครมีลูกอ่าใครไม่มีลูกก็จินตนาการที่ต่างว่าตัวเองมีลูกแล้วกันนะ ถ้าสมมติว่าลูกคุณเนี่ยมีสิทธิ์สอบได้ที่หนึ่งคือคุณดูคะแนนและแล้วเขามีสิทธิ์สอบได้ที่หนึ่งอ่ะแล้วลูกบอกว่าเออไม่เอาแล้วแม่ทำไมก็เครียด คุณจะรู้สึกไง คุณก็จะเฮ้ยทำไมไม่สู้เลยวะนึกออกไหมเราก็จะไม่ได้อยากกดดันอ่ะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบเลือดนักสู้ไปไหนหมดถูกป่ะสู้ดิเอออย่างที่นัทพิมพ์มาถูกไหมวันนี้เหมือนกันครับในฐานะ upline อ่ะคือรู้คือดูคะแนนเรารู้ว่าคุณมีสิทธิ์ได้ศักยภาพคุณอ่ะมันมีมากกว่านั้นศักยภาพคุณมันมีมากกว่าที่คุณเชื่อมั่นในตัวเองในวันนี้อีกดังนั้นน่ะเมื่อเรามีสิทธิ์คว้าถึงอ่ะอย่าดำเนินธุรกิจบนความรู้สึกที่ว่ามันไม่ถึงครับอย่าดำเนินความธุรกิจบนความบนความรู้สึกที่ว่าอันนี้มันง่ายอันนี้มันยากอะแต่ถ้าเราเอื้อมถึงอะทำสิ่งนั้นนะครับเดี๋ยวระหว่างที่สอนเรื่องนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้เมย์แบ่งห้อง แต่ว่าจะแบ่งห้อง น่าจะแค่คนที่เปิดกล้องมั้ง เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวแบ่งห้องเนี่ยจะเป็นการเวิร์กช็อป จะให้ทุกคน ฝึกพูด ทุกคนจะได้ทำกิจกรรมนี้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเราปิดกล้องก็ไม่รู้ว่าเราพร้อมแล้วหรือนอนแล้วหรือเปล่าก็ฟัง ฟังฟังเฉยๆ ก่อนก็ได้นะครับ โอเค วันนี้หัวข้อก็คือเรื่องของการ Why I Join ให้ ให้ให้ เรียกว่าอะไรให้พลังของเรามันส่งไปถึงผู้คนละกัน อ่ะสิ่งแรกนะครับของการ Why I Join Why I Join ก็คือถ้าแปลตรงตัวมันก็คือ กูเข้ามาทำไม <laughs> ทำไมฉันถึงมาจอยทำไมฉันถึงมามาร่วม มันคือการเล่าเพื่อเปิดใจคนหนึ่งคนผ่าน story ของเรา วันนี้ผมจะไม่ได้ลงในเรื่องของ detail ของ storytelling มากนะครับ แต่สิ่งแรกที่สำคัญที่สุด ของการ Why I Join ที่ต้องมี คือพลังคือ energy ครับ เอ่อ เรื่องการลง เรื่องการใส่พลังให้มันมี dynamic ในการพูด เดี๋ยวเราจะจัดคอร์สแบบออฟไลน์สอน Platinum เราจะได้เรียนรอบแรกวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับ เราจะไปลง detail ตรงนั้น แต่ในซูม สิ่งที่เราทำได้มากที่สุด นะครับ ผมขอดูมือหน่อยได้ไหมใครที่เปิดกล้องอยู่ใครอยู่ในสถานที่ที่แบบไม่สามารถใช้เสียงดังได้บ้างยกมือให้ดูหน่อยได้ไหม ที่แบบ อ๋อพี่โบเนาะนะครับ โอเค ถ้าเราอยู่ในสถานที่ที่ใช้เสียงดังไม่ได้ ให้เรา ให้เรา ให้เราไงดีอะ ใช้ท่าทางได้ไหมคืออย่างน้อยนะถ้าเสียงดังไม่ได้ขอท่าทางต่อเอาเอางี้นะเวลาเราพูดต่อให้เราพูดเบาอะ ต่อให้เราพูดเบาอะ ให้เราเหมือนกับจินตนาการว่าเรากำลังพูดเต็มเสียงอยู่แล้วมือไม้ให้มาครบ โอเคไหมมือไม้ให้มาครบ เออเนี่ยให้ให้เราใช้ใช้ acting ตรงเนี้ยช่วยไปด้วยเลยนะครับ การ Why Join ความเชื่อและพลังต้องมี ดอกจันใหญ่ๆเลยนะครับถ้าใครกำลังจดใครไม่จดไม่เป็นไรครับจำประโยคนี้ให้ขึ้นใจครับ Why Join คือการสปอนเซอร์คนใช่ไหมคือการจะชวนคนเข้าธุรกิจใช่ไหม ตรงนี้ดอกจันใหญ่ๆเลยนะครับถ้าคุณไม่ได้เลือก Amway คุณทำให้คนเลือก Amway ไม่ได้ นะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้เลือก Amway คุณทำให้คนเลือก Amway ไม่ได้ครับคนที่ยังไม่แน่ใจเลยว่าหนังเรื่องนี้สนุกหรือเปล่าคุณจะไปคุณจะไปชวนคนมาดูหนังเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นวันนี้นะครับเคล็ดลับของการที่สามารถ Why Join ให้คนหนึ่งคนเห็นธุรกิจกับเราเดินตามเราเข้ามาได้เราต้องชัดเจนกับธุรกิจนี้ก่อนว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่เลือกธุรกิจนี้แล้ว อาจจะไม่ต้องถึงกับเลือกว่ามันเป็นงานสุดท้ายของชีวิตก็ได้ครับแต่อย่างน้อยให้คุณรู้และเลือกแล้วว่า เนี่ยคือสิ่งที่คุณมั่นใจว่าคุณจะลงมือทำมันจนประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้ใครเข้ามาเรียนเรื่องการ Why I Join หรือเข้ามาในธุรกิจ Amway ด้วยความรู้สึกกล้ากล้ากลัวกลัวรู้สึกว่าเอ้ยฉันจะเข้ามาลองทำดู เอ่อ ว่าจะสำเร็จไหม เออ เนี่ย ถ้าอยู่ในโหมดนี้นะ เราจะเจอเหตุการณ์ที่สปอนเซอร์คนไงก็ไม่เข้ามาครับ คุณจะอยู่ใน Amway ตัวคนเดียว ตัวคนเดียว ตัวคนเดียวไปเรื่อยๆครับ จริงๆ มันมันมันเป็นแบบนี้จริง ๆ ครับ มันคือธรรมชาติของโลก มนุษย์เราอ่ะ คือเวลาคุณคุณไปสปอนเซอร์คนคุณไปชวนคนอ่ะคุณคุณกำลังสปอนเซอร์มนุษย์จริงไหม มนุษย์เราอ่ะมันมันมีมันมีความสามารถในการรับคลื่นพลังงานบางอย่างได้อยู่แล้วอ่ะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะถ้าสมมติว่า คุณกำลังคุยกับใครอยู่แล้วคุณคุณคุณเองก็รู้ได้ว่าคนนั้นจริงหรือ fake จริงไหมดังนั้นนะถ้าคุณเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในโหมดที่คุณมั่นใจว่าว่าคุณอ่ะจะเป็นคนหนึ่งนะที่จะทำแอมเวย์จนประสบความสำเร็จอ่ะ ฟังให้ดีนะ คุณคุณไม่ได้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมั่นใจว่าวันนี้คุณจะต้องสำเร็จเลย แต่คุณจะต้องอยู่ในโหมดที่ คุณจะทำมันจนสำเร็จอ่ะ เก็ตไหม ไม่ไม่จำเป็นต้องเก่งวันนี้ไม่จำเป็นต้องสำเร็จวันนี้แต่แต่กูจะอยู่จนมันสำเร็จแน่ๆคือคือรู้คือเลือกคือเชื่อว่า ธุรกิจนี้คือสิ่งที่ให้ สิ่งที่ชีวิตฉันต้องการได้ ถ้าคุณเชื่อมั่นแบบนี้นะผมบอกเลยว่าการสปอนเซอร์ของคุณการ Why Join ของคุณจะออกมาอย่างมีพลังอย่างมี energy มากๆ ทำไมผมถึงใช้เวลากับเรื่องนี้เยอะนะครับเพราะเรื่องนี้คือเรื่องสำคัญสุด สำคัญกว่าการเรียง story หรืออะไรต่างๆที่ที่เราจะจะให้ข้อมูลหลังจากเนี้ย inner สำคัญสุดครับความ real สำคัญสุด หลายๆคน เอ่อสังเกตอะไรไหม ในธุรกิจเนี้ย ผมเป็นคนหนึ่งนะที่เวลาผมสอน ในแต่ละเรื่อง ไม่ว่าจะสอนเล่าสไลด์ไม่ว่าจะสอนปิดคอร์สไม่ว่าจะสอน Why I Join ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่เขียนสคริปต์ให้ บางคนอาจจะรู้สึกว่าการเขียนแล้วแต่แต่การเขียนสคริปต์ให้ไม่ใช่เรื่องผิดนะ เอ่อบางธุรกิจบางงานหรือแม้กระทั่งการไปสมัครงานในบริษัทบางทีอ่ะเขามีสคริปต์ให้เลยเอ่อหรือผมเชื่อว่าอย่างอย่างพี่ยุ้ยทำ call center นะถ้ามีพนักงานใหม่ๆบางทีเราก็ต้องมีสคริปต์ให้อ่ะ คือบางคนอาจจะต้องมีสคริปต์ให้มีบทให้อ่ะดาราจะจะจะอ่านบทหรือเป็น เอ็ม ซี ขึ้นเวทีงาน อะไรก็ตาม ก็ต้องมีสคริปต์เป็นเป็นเรื่องปกติมาก แต่วันนี้ผม รู้สึกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่ทำสคริปต์ให้เพราะผมอยากให้เรื่องเล่า ของแต่ละคนมันออกมาจากใจเมื่อจะมันออกมาจากความรู้สึก ทำได้คือได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ฝึกให้มันได้แค่นั้นเอง โอ้ฝึกของยากไปเลยครับดีกว่ามานั่งอ่านตามสคริปต์แล้วแบบ ไร้พลัง แล้วก็มาตั้งคำถามว่าทำไมฉันทำแล้วถึงไม่มีคนเดินตามเข้ามา ให้มันรู้ไปเลยครับว่า energy เรามามากน้อยแค่ไหน แล้วใส่ให้เต็มที่นะครับ โอเคไหมสิ่งสำคัญอย่างแรกคือ energy คือพลัง พลังงานที่เราส่งออกไป key คืออะไร key อันนี้ทวน recap ของเก่าเมื่อกี้ให้นะ key คือ คนที่จะสปอนเซอร์คนได้ คนที่จะมีคนเดินตามมาได้คือคนที่มั่นใจแล้วว่าอีงานเนี้ยดีดีสำหรับชีวิตเรา ดีสำหรับครอบครัวเรา และมั่นใจว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่ช้าเร็วไม่รู้แต่กูจะเอามันจนสำเร็จ คือ mindset คนสำเร็จจะมี mindset แบบเนี้ย คนที่แหย่ๆขาลองทำสปอนเซอร์คนไม่ได้ครับ ได้ก็ยากมากจริงๆบอกบอกนี้เลย ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครยังอยู่ในโหมดเนี้ยไปแก้เรื่องเนี้ย กระโดดไปฟังเอ่อ business model ใหม่ไปฟังแรลลี่เยอะ ถ้าใครติดตรงนี้อ่ะผมผมจะไม่พูดเฉยๆ โดยที่ไม่ให้วิธีแก้ ผมให้วิธีแก้ด้วย ถ้าใครยังอยู่ในโหมดเนี้ยยังอยู่ในโหมดที่แบบ ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะสำเร็จไหมนู่นนี่นั่นนะครับ ก่อนที่จะฝึก why I join ให้ กลับไปฟังแรลลี่ให้เยอะครับ กลับไปฟังแรลลี่ให้เยอะ การฟังลิงก์แรลลี่คือสิ่งที่จะเติมความมั่นใจให้กับตัวเราเอง ได้ครับว่าทำไมฉันถึงสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ เพราะเวลาคุณฟังแรลลี่เยอะ คุณจะเห็น คนที่ ติดยาเลิกยาสำเร็จ ติดคุกออกจากคุกสำเร็จเป็นเพชร เอ่อ ตาบอดหูหนวกแขนขาดสำเร็จเป็น founder Platinum เป็นไพลิน พิการเป็นโปลิโอเดินไม่ได้ ก็ไปเที่ยวต่างประเทศกับแอมเวย์ทุกทริปเป็น founder มรกต จ่าทหารเรืออยู่แฟดกินแกงถุง ปั่นจักรยานทำแอมเวย์โดนเพื่อนดูถูกเป็น เอ่อ founder Crown รายได้เดือนละล้านสองล้าน เนี่ยเราเราจะเห็น แบบนี้เยอะมากๆครับนี่คือสาเหตุที่ทำไมเราต้องฟังแรลลี่ ดังนั้นถ้าใครยังอยู่ในโหมดนี้ ใครยังอยู่ที่อยู่ในโหมดที่แบบเฮ้ยฉันจะสำเร็จได้ไหมในธุรกิจนี้ ไปแก้ด้วยการฟังแรลลี่ให้เยอะครับ ก่อนที่จะสปอนเซอร์ใคร นะครับ โอเค ทีนี้เรื่องของการ why join why join คือของง่ายนะครับ why join คือของง่าย เพราะว่าไม่ใช่การเล่า business model why join คือทำไมผมถึงบอกว่า why join คือของง่าย เพราะว่ามันคือการเล่าเรื่องของตัวเราเอง นะครับ มันคือเรื่องของตัวเราเองที่เราเอาเรื่องของตัวเราเองออกมาร้อยเรียง story ครับว่า เราอะเข้ามาทำธุรกิจนี้ทำไม เพื่อให้คนอื่นเรียนรู้แอมเวย์ผ่านเรื่องราวของเราครับ ฟังให้ดีนะ การ Why Join มีจุดประสงค์ต้องการให้คนอื่น ได้เรียนรู้แอมเวย์ผ่านเรื่องราวของเรา ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเล่าเรื่องราวของเราเนี่ย เหมือนเมาส์มอยอะเนาะ ดังนั้นเนี่ยให้มันใส่ความเป็นตัวเราใส่อารมณ์ใส่ชีวิตลงไปบ้าง แล้วเล่าให้เขาเห็นให้ได้ครับว่า เราเข้ามาทำทำไม การ Why Join ไม่ใช่การแรลลี่นะ การ Why Join ไม่ใช่การแรลลี่ฟังให้ดีนะ การแรลลี่อ่ะคือการมาเล่าตั้งแต่ Why Join การแรลลี่มันจะเริ่มต้นด้วย Why Join แล้วก็จบด้วยผลลัพธ์ที่เราได้ แต่ Why I join อ่ะ มันไม่จำเป็นต้องมีเรื่องผลลัพธ์ก็ได้ มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ ดังนั้นแปลว่า ถ้าใครเข้าใจภาษาคณิตศาสตร์นะ ใครไม่เข้าใจช่างหัวมัน Why join คือ subset ของ Rally โอเคไหมการ Why join คือ subset ของ Rally คือในก้อน Rally มันจะมี Why join อยู่ Why join คือตั้งแต่เราก่อนเจอ Amway จนกระทั่งเรามาเจอ Amway ดังนั้นสาระสำคัญของ Why join คืออะไรรู้ไหมสาระสำคัญของ Why join คือคุณเห็นอะไรใน Amway สาระของ Rally คือคุณเห็นและได้อะไรใน Amway ฟังให้ดีนะ Rally คือคุณเห็นและได้รับอะไรใน Amway แต่ Why join คือคุณเห็นอะไรใน Amway ดังนั้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าการที่คุณจะ Why join เปิดใจคน ไม่จำเป็นที่จะต้องมีรายได้หลักแสนแล้วในธุรกิจ ไม่จำเป็นที่จะต้องโชว์รายได้เยอะๆครับ มันคือการ sharing วิสัยทัศน์ครับ มันคือการแชร์ว่าคนอย่างฉันเนี่ยมีประวัติแบบเนี้ยมี background อย่างเงี้ย ชีวิตชั้นเดิมก็ดีอยู่แล้ว ใครเคยเรียน storytelling ด้วยกันคือ on the most fine day ใช่ไหมก็คือชีวิตเดิมปกติที่ตัวละครคือตัวเราเนี่ยดีอยู่แล้ว ใช่ไหมแล้ววันหนึ่งเรามาเจอธุรกิจ Amway แล้วเราก็คิดอะไรบางอย่างกับชีวิต หรือเราอาจจะคิดอะไรบางอย่างกับชีวิตก่อนมาเจอ Amway แล้วพอเราเจอ Amway เราเจอจุด turning point ว่าเฮ้ยธุรกิจ Amway มันตอบโจทย์อะไรบางอย่างในชีวิตเราได้ เราก็เลยมาเลือกธุรกิจนี้เพราะสิ่งนี้ แล้วตอนนี้ฉันมีเป้าหมายแบบนี้เห็นอะไรไหมครับ ไม่จำเป็นต้องเล่าด้วยซ้ำว่าคุณได้รายได้เท่าไหร่ในธุรกิจ โอ้ มันคือการเล่า background ตัวเรา และอีกสิ่งสำคัญหนึ่งนะครับ คุณเองเนี่ยอาจจะเปิดใจจากเรื่องหลายเรื่องอ่ะใครเปิดใจมากกว่าหนึ่งเรื่องบ้าง เพราะใน Amway เนี่ยมีมีหลายเรื่องใช่ไหม เงินเวลาอิสรภาพการท่องเที่ยวสังคมที่ดี การพัฒนาตัวเอง มรดกให้ลูก ใครเปิดใจมากกว่าหนึ่งเรื่องบ้างยกยกมือให้ดูหน่อย เอางี้ดีกว่า เปิดใจกี่เรื่องพิมพ์ตัวเลขมาเลย ผมอยากรู้ว่ากี่เรื่องพิมพ์ตัวเลขมาเลยนะครับหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามเรื่องอ่ะที่นึกออกนะครับเนี่ยหมอทันสามเรื่องเห็นไหมอ่ะหมิวสี่เรื่องหนิงสี่เรื่องเฟิร์สสี่เรื่องนะครับพี่โบสามเรื่องอ่ะลองนับดูลองนับดูของตัวเองนะครับอนกสามเรื่องพี่นุนิกสามเรื่องส่วนใหญ่จะอยู่สามเรื่องสี่เรื่องขึ้นไปเห็นอะไรไหมครับเนี่ยอีฟสาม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 หมดเลยเห็นไหมไม่มีใครมีแค่มุมเดียวเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยการ why join เนี่ยดีที่สุดนะครับ เวลาเราคุยกับใครเนี่ยให้เราอะเอาเรื่องที่เขาน่าจะชอบ แล้วมันตรงกับของเรา ฟังให้ดีนะ เราไม่ได้เฟกนะ แต่มันจะมีเรื่องบางเรื่องของเขาอะที่มันตรงกับของเรา เอาเรื่องที่คิดว่าน่าจะตรงกันชูเรื่องเนี้ยให้เด่นแล้วเรื่องอื่นเป็นเรื่องรอง สมมุติเราเปิดใจสี่เรื่องเราชอบ Amway สี่เรื่องอะในการ why join หนึ่งครั้งคุณมีเวลาจำกัด อย่าเล่าสำคัญสี่เรื่องให้เท่ากัน ผมจะไม่เคยเล่าสี่เรื่องเท่ากันเลย นอกจากการคุยทีละห้าสิบคน นึกออกไหมการคุยทีละห้าสิบคนเนี่ย การคุยแบบเป็นกลุ่มใหญ่หรือบนเวทีเนี่ย มันต้องให้ความสำคัญกับแต่ละเรื่องเท่ากัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนมาฟังเนี่ยเขาหลากหลายแค่ไหน แต่การคุยหนึ่งต่อหนึ่งหรือ one by one เนี่ย ผมไม่เคยคุยและให้ความสำคัญกับทุกเรื่องเท่ากันเลย แต่เราจะเลือกหนึ่งเรื่องขึ้นมาชูครับ แล้วเรื่องอื่นคือเรื่องรอง เพราะเราเปิดใจทั้งหมดไง แต่เราชูหนึ่งเรื่องที่มันน่าจะโดนเขาที่สุด เช่น สมมุติว่าอ่ะผมยกตัวอย่างตอนที่เคสจริงตอนที่ผมเปิดใจอ่ะอย่างพี่กิ้วอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อกี้แอบเห็นโอ้วันนี้พี่กิ้วทำผมสวยเชียวนะครับ เนี่ยตอนที่ผมเปิดใจพี่กิ้ว ผมก็รู้ว่าพี่กิ้วเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่มีรายได้เยอะ เยอะในในอายุเลขสองนำหน้า นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ ผมเลือก มาเป็นเรื่องที่ชูเลยคือเรื่องของเวลา เห็นอะไรไหมการที่เราเราเราต้องฝึกอ่านก่อน เวลาเราคุยเรา small talk ก่อน why join ต้อง small talk ก่อนนะครับ small talk ไม่ใช่หูฟังนะฮะ small talk คือการคุยสัพเพเหระคุยให้เขารู้จักฉัน ฉันรู้จักเขา ให้รู้จักกันไม่ใช่การสัมภาษณ์งานพอคุย small talk เสร็จ สิ่งหนึ่งที่เราจะรู้แน่ๆคืออาชีพกันถูกไหม เวลาเรารู้อาชีพเราเดาคร่าวๆเลยครับ ไม่ต้องไปสัมภาษณ์เงินเดือนนะครับเออพี่ครับเงินเดือนเท่าไหร่อันนั้นก็ซื้อไปนะฮะ เอ่อ ให้เราเดาไปเลยครับ ว่า คนคนนี้มีเรื่องนี้แล้วน่าจะเติมน่าจะอยากได้เรื่องนี้เช่นคนนี้มีเงินและน่าจะอยากได้เรื่องเวลาคนนี้มีลูกน่าจะน่าจะขยี้เรื่องลูก เออคนนี้มีเงินมีเวลาแล้วน่าจะอยากได้เรื่องความมั่นคง ลองหาดูครับว่าอะไรแล้วเราเลือกสิ่งนั้นขึ้นมาชูครับ อ่าผม ยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวจะลองเล่า why join ของตัวเองให้ฟังแล้วเดี๋ยวเราจะมีเวิร์กช็อปให้ทุกคนในห้องนี้ได้เล่า why join ของตัวเองเดี๋ยวเราจะมีแบ่งห้องนะครับในแต่ละห้องเนี่ยจะมีแพลตินัมอย่างน้อยหนึ่งรหัสแต่ผมจะให้แพลตินัมเล่าที่หลังสุด นะครับโอเคไหม ผมจะให้แพลตินัมเล่าที่หลังสุด แล้วตอนคุณเล่าอ่ะ เอ่ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกที่หลังแล้วกันเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกโจทย์ให้ที่หลังแล้วกัน เอ่อ อ่ะสมมุตินะ ผมจะ why join กับ ผมจะคุยกับใครดีเอาเอาเอาเพราะปกติเวลาคุยเนี่ยผมจะ small talk ก่อนใช่ไหม ก็จะจะได้รู้ดังนั้นสมมติผมเลือก อ่ะสมมติผมจะ why join กับพี่รถอย่างเงี้ยนะครับ แล้วอ่ะสมมติผม small talk มาแล้วคุยกับพี่รถมาปุ๊บปุ๊บนี่นู่นนี่นั่นผมติดตามมาแล้วเขาเป็นลูกค้าเราใช่ไหมเราก็จะรู้จักเขาอยู่แล้วถูกไหมอ่ะสมมติพี่รถเป็นลูกค้าผมก็จะคุยจะรู้ว่าโอ้ยเนี่ยพี่รถนะมีแฟนเป็นทำรับเหมาก่อสร้างเนี่ยโครงการใหญ่ๆเลยเงินมีแน่นอน อันเนี้ยอันนี้คือในหัวนะ พอพอคุยเสร็จปุ๊บอ่ะเงินมีแน่นอน แล้วพี่รถเป็นผู้หญิงใช่ไหมพี่รถเป็นผู้หญิงพี่รถเนี่ย สามีทำงาน เอ่อใหญ่โตเลยนะครับเงินเยอะดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่ผมตัดทิ้งออกไปก่อนเลยคือผมไม่คุยเรื่องเงินกับพี่รถ โอเคไหมไม่คุยไม่คุยเรื่องเงินคุยทำไมอ่ะเขาหาเงินได้เยอะแยะโอ้ ตัวพี่รถเปิดร้านเสริมสวยแปลว่าเป็นผู้หญิงที่อยากเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง เป็นผู้หญิงที่ไม่อยาก อันนี้อันนี้คือคิดในหัวหมดเลยนะไม่ต้องไปวิเคราะห์ให้เขาฟังนะนะฮะแต่ตอนนี้กำลังวิเคราะห์พี่รถก็กำลังได้ได้ฟังอยู่ว่าผมกำลังวิเคราะห์ว่าอะไรนึกออกไหม เนี่ยเวลา why join เนี่ยเราจะวิเคราะห์แบบนี้ไปด้วยในหัว ผู้หญิงนะที่แฟนทำงานอยู่แล้วตัวเองอ่ะไม่อยู่เฉยๆนะเป็นผู้หญิงที่อยากเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง เป็นผู้หญิงที่อยากหาหลักประกันความมั่นคงในชีวิต ไม่ได้คิดจะนอนอยู่เฉยๆดังนั้น เวลาเราคุยผมก็เลือกแหละอ่ะตัดเรื่องเงินออก ตัดเรื่องเงินออกเป็นผู้รับเหมาเงินเยอะเจ้าของธุรกิจใหญ่โดยส่วนใหญ่คนทำธุรกิจใหญ่ไม่ค่อยมีเวลา หยุดไม่ได้ขี่หลังเสือลงไม่ได้ดังนั้นสมมุตินะอ่ะสมมติทุกคนในห้องนี้เอาเอาตัวเองเป็น พี่รถฟังปุ๊บ เป็นร่างทรงพี่รถนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมส่งโปรไฟล์ให้ไปแล้วนะครับแล้วสมมุติอันนี้ผมกำลังคุยอยู่หนึ่งต่อหนึ่ง โอ้พี่รถ จริงพี่ผม นั่งฟังเรื่องราวของพี่นะทำให้นึกถึง พี่ๆหลายๆคนที่เขามาในมามาอยู่ในธุรกิจด้วยกันเลย ตอนที่ ผมอะเข้ามานะผมอะไม่เหมือนพี่หรอกคือพี่อะโชคดีตรงที่เอาใหม่พี่ไม่ได้โชคดีผมผมไม่ควรใช้คำว่าพี่โชคดีนึกออกไหม เราก็ไม่เคยใช้ด้วยแต่เมื่อกี้เกรง <laughs> ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนเรา why join นะถ้าเราเกรงถ้าเราตื่นเต้นไม่ต้องตกใจไม่ต้องแปลกใจตัวเองผมยังตื่นเต้นเลยนึกออกไหมตอนที่เราจะสอนเนี่ยเพราะว่าคนฟังเยอะไงเรื่องปกติมากๆอ่ะเอาใหม่นะ อ่ะสมมติผมกำลังคุยกับพี่โรสอ่าพี่โรสสมมติกำลังติดตามอยู่แล้วก็ why join กำลังจะเข้าสู่โหมด why join แล้วเนี่ยพี่โรสใช่เลยพี่ผมอ่ะอยากเล่าเรื่องนี้ให้พี่ฟังพอดีเลยจริงๆอ่ะเมาส์มอยนะเรื่องของตัวเองตอนที่โอเข้ามาในธุรกิจอ่ะโอไม่เหมือนพี่พี่อ่ะโชคดีมากๆตรงที่พี่อ่ะมาเจอธุรกิจนี้ตอนที่พี่อ่ะชีวิตประสบความสำเร็จแล้วเห็นปะผมไม่ได้บอกว่าเขาโชคดีที่เขาประสบความสำเร็จแต่ผมบอกเขาว่าเขาโชคดีที่เขาเข้ามาตอนที่มีต้นทุนแล้วประสบความสำเร็จแล้วความหมายไม่เหมือนกันต่อให้ใช้คำเดียวกันว่าโชคดีนะ เนี่ย พี่มีต้นทุนพี่อ่ะโอ้โหลงคอร์สง่ายกว่าผมเยอะเลยแล้วเอาจริงๆนะผมมานั่งดู ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะผมก็รู้สึกว่าโอ้ชีวิตพี่มีทุกอย่างแล้วแต่พี่เชื่อไหมวันที่โอเจอแอมเวย์โอไม่ได้มีแบบพี่เลยนะ ชีวิตโอเนี่ย อ๋อพ่อรับราชการแม่เป็นแม่บ้านใช่ไหมโอก็จบวิศวะจุฬาจบมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีบริษัทมาชวนเราอ่ะเข้าไปทำงานผมไม่ใช้คำว่า recruit เพราะว่าผมจะปรับ ระดับภาษาให้คนฟังเข้าใจง่ายด้วยฟังให้ดีนะถ้าสมมุติว่าผมคุยกับคนที่แบบเขาจบปริญญามาเยอะผมก็อาจจะใช้คำว่า recruit มันติดปากเหมือนกันแต่อันเนี้ยผมจะปรับตัวเองผมใช้คำว่ามีบริษัทมาชวนเราเข้าทำงานเนี่ยระดับภาษาสำคัญแต่ถ้าสมมุติเราพูดครั้งแรกเราไม่จำเป็นต้องซีเรียสขนาดนี้ก็ได้แต่ผมผมแทรกความคิดของผมให้ให้ทุกคนฟังไปด้วยเลยในระหว่างที่ผมคุยนะครับ เนี่ย ผมจบวิศวะที่จุฬาตอนที่จบปุ๊บเนี่ยก็มีบริษัทมาชวนเขาทำงาน ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ให้เงินเดือนสตาร์ทเรานะ พี่ก็ประมาณ สองหมื่น กว่าอ่ะพี่ว่าคนที่เด็กจบใหม่อ่ะอย่างเราอ่ะไม่ได้มีอะไรเยอะมาก ไม่ได้มีรายจ่ายเยอะ สองหมื่น เยอะไหมสำหรับโอเยอะนะ โอ้แต่ตอนนั้นน่ะโอเจอ แอมเวย์ แล้วเราก็เริ่มอ้วนขึ้นใช่ไหมแล้วเราก็ลดน้ำหนักปรากฏว่าพี่เชื่อไหม เรา ก็ลดพอลดน้ำหนักปุ๊บผอมลงโอก็โพสเฟซบุ๊กไปพอโพสเฟซบุ๊กปุ๊บมันก็เริ่มมีเพื่อนมาทัก พอเริ่มมีเพื่อนมาทักมันก็ทำให้เราเฮ้ยไปคุยกับคนนู้นก็ง่ายคนนี้ก็ง่ายก็เลยเริ่มเอะใจกับรายได้ที่มันง่ายเข้ามาแล้วก็เอาตัวเองเนี่ยลองเข้ามาศึกษา ปรากฏพี่ สิ่งหนึ่งนะที่ทำให้โอ๋อะเลือก แอมเวย์ เลยนะ ตอนนั้นนะ แอมเวย์ มันให้หลายอย่างมากตอนแรกก็คิดว่าให้ได้แค่เรื่องเงิน แต่พอเข้าไปเรียนจริงนะไม่ใช่แค่เรื่องเงินพี่ แอมเวย์ ให้เรื่องเวลา โอนะเป็นคนหนึ่งที่ ถ้าจะให้ทำงานตลอดชีวิตไม่เอามีเงินเยอะแค่ไหนแต่ไม่มีเวลาไม่เอาด้วยเพราะว่าวันนี้เรารักอิสระ วันนี้นะโอเคยคุยกับพี่ๆหลายคนที่เขาทำธุรกิจไม่ได้คุยจริงหรอกฟังให้ดีนะ ไม่ได้คุยจริงหรอกนะวันนั้นคือมาคุยที่หลังใน แอมเวย์ นึกออกไหมแต่สามารถเอาเรื่องตรงหลังเนี่ยเข้ามาก่อนได้โอได้คุยกับพี่ๆหลายคนนะที่เขาทำธุรกิจอ่ะแล้วก็เคยได้ยินคำหนึ่งพี่ ก็หลายๆคนชอบบอกว่าขึ้นหลังเสือลงไม่ได้ตอนนั้นก็ไม่เข้าใจ แต่เออพอได้คลุกคลีกับคนประสบความสำเร็จมากขึ้นก็เข้าใจแล้วว่าเอ้ยบางธุรกิจอ่ะมันให้เงินเราแต่มันวางไม่ได้ จี้ไปที่เขาแหละนึกออกไหมเออแต่ถ้าเราเป็นผู้น้อยกว่าเป็นเด็กกว่าเราก็จะใช้คำว่าเคยได้ยินมาซึ่งเราเคยได้ยินมาจริงๆจากไหนครับจากแรลลี่ไง นึกออกไหมเราได้ยินมาจากแรลลี่ไง เออตอนนั้นนะโอ๋ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าจะให้โอ๋เนี่ย เรียนสูงๆเพิ่มขึ้นแล้ววันหนึ่งมาเปิดบริษัทเป็นของตัวเองอ่ะอย่างวิศวะเนาะวันหนึ่งโอ๋ก็เปิดเนี่ยพวกรุ่นพี่นะเขาก็ไปเปิดบริษัทเป็นของตัวเองแต่ถ้าจะทำธุรกิจเราไม่มีเวลาไม่เอาอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยณวันเนี้ย มีคนที่เขาอยู่ปลายทางของอาชีพแบบเนี้ยเข้ามาถามโอ๋ก็เลยเอะใจเขาลองศึกษาจริงจัง พอมาลองศึกษาจริงจังปรากฏว่า เฮ้ย แอมเวย์เป็นงานที่ให้ทั้งเงินให้ทั้งเวลาพร้อมกันเลยอะ เราสามารถมีเงินเยอะขึ้นมีเวลาพร้อมกันได้ เราสามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้ปีละสองสามทริปได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตใครโดยที่ไม่ต้องแจ้งลูกน้องเราก็ไม่มีเรื่องที่ต้อง กังวลเลย เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้โอ๋เข้ามาศึกษาในธุรกิจนี้ต่อเนื่อง เห็นอะไรไหมเรื่องที่ผมชูเด่นคือเรื่องเที่ยว กับเรื่อง กับเรื่องของของ freedom เพราะ มันคือเรื่องที่เรา ประมวลและคิดมาแล้วว่าน่าจะใช้เรื่องนี้เปิดใจ นะครับ แล้วคำถามคือ เนี่ยถ้าถามพี่รถที่นั่งฟังอยู่ ก็เรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ที่พี่รถอยากได้จริงๆอยากเป็นเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งที่อยากเติมเข้าไปในชีวิตจริงๆอ่ะถามพี่รถเนี่ยถ้าสมมติ อันอันนี้อันนี้ผมพอสเรื่อง why join นะอันนี้ถามพี่รถเนี่ยถ้า ถ้ามุมเนี้ยมิติเนี้ยเข้ามาเติมในชีวิตพี่อ่ะพี่ว่าดีไหม อ่ะจริงไหม
ดีค่ะ
อืม สังเกตอะไรไหมครับ การที่เราใช้ใช้ความคิดของเราอ่ะ มันไม่ใช่การเฟก มาเล่า มันไม่ใช่การมาเล่าแบบปลอมๆ การที่เราใช้ความคิดคือการที่เราอะเลือกชิ้นจิ๊กซอว์ ที่น่าจะลงล็อกกับคนคนนี้ที่น่าจะไปเติมเต็มให้กับคนคนนี้ อย่างพิถีพิถัน เพื่อเอามาเติมเต็มให้กับเขา ดังนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิค มันคือความเอาใจใส่คนหนึ่งคนจริงๆ โอเคไหมนะครับ เนี่ยแล้วผมก็อาจจะเล่าต่ออีกว่าอ่ะเนี่ย โหพี่เนี่ยตอนนี้นะผมก็เข้ามาอยู่ใน แอมเวย์ เนาะแล้วผมก็มีเป้าหมายพี่ที่ ปลายปีเนี่ยผมก็ตั้งเป้าว่าจะไปเที่ยวทริปนี้ ผมยกตัวอย่างเป็นแบบนี้เนาะเพราะว่าผมไม่อยากเอาผลลัพธ์มาเล่าในฐานะของทุกคนหลายๆคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในห้องนี้เราอาจจะยังไม่ได้ไปเที่ยวกับ แอมเวย์ เราก็สามารถเล่าแบบนี้ได้เนี่ยพี่ตอนนี้นะผมเข้ามาประมาณอ่ะสามเดือน สมมุตินะอันนี้สมมุติให้ฟังแล้วผมเข้ามาประมาณสามเดือนแล้วเนี่ยผมก็มาอยู่ในธุรกิจเนี้ย แต่ตอนเนี้ยพี่ผมตั้งเป้าว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยผมจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ แต่ถ้าสมมติตอนนี้ใครไม่ได้ทันสวิตเซอร์แลนด์อยู่โหพี่เดี๋ยวปีหน้านะหนูจะไปโครเอเชีย แล้วเนี่ยนะมันฟรีหมดเลย ตอนเนี้ยเราอะยังไม่ได้ไปเพราะเราเพิ่งเข้ามายังนับไม่ทันทริปก่อนเขาไปกันแล้วแต่ upline เราอะเข้ามาเล่าให้ฟังโอ้โหโครเอเชียดีมากพี่แอมเวย์ดูแลดีมากคุณก็เล่าทริปคนอื่นมาเป็นของเราก็ได้เนี่ยเห็นอะไรไหมครับ ว่าคุณก็ได้ยินตรงนี้มาแล้วเนี่ย ตอนนี้นะเรามีเป้าหมายว่าเนี่ยเดี๋ยวกันยาเนี่ยเราจะเริ่มนับคะแนน แล้วพี่บอกเลยผมอะด้วยใจนะ เห็นพี่โรสอะมีศักยภาพขนาดเนี้ย ขนาดตัวผมอะผมรู้สึกว่าขนาดตัวผมไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากผมยังมาได้ ขนาดนี้เลยแล้วผมยังเห็นแบบนี้เลย ผมจินตนาการนะพี่ว่าถ้าโอ้โหศักยภาพขนาดพี่บวกกับเครื่องมือ แอมเวย์ นะผมนึกไม่ออกนึกภาพไม่ออกเลยว่ามันจะพาพี่ไปไกลขนาดไหน วันนี้อยากชวนพี่เนาะลองเข้ามาศึกษาดูด้วยกันในซูม เนี่ยนะครับก็ Why Joy ก็จะจบลงประมาณนี้ก็คือชวนเขาเข้ามาเรียนเข้ามาศึกษากันหรือจะต่อด้วยการที่ชวนเขา เอ่อจะต่อด้วยการที่ชวนเขา ฟัง business model ต่อก็ได้นะครับหรือคุณจะเล่า business model ต่อเลยก็ได้หลังจาก Why Joy นะครับโอเคไหม นะครับดังนั้นนี่นี่คือตัวอย่างประมาณนึงคือผมเล่าแบบเล่าไปสอนไปเนาะ ดังนั้นตอนนี้ใครมีคำถามไหมครับอยากให้ยกมือถามมีไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะเวิร์กช็อปกัน จอผมมันกระตุกกระตุกนิดนึงถ้าเป็นไปได้กด กดปุ่มยกมือนะครับ มีไหม งั้นผมจะกดหยุดอัดนะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการเวิร์กช็อปแล้ว